รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3.
สวัสดีครับ ผมนายพิษณุสุทธะรหัส 521161061 วิชาเอกวิทยาศาสตร์ครับ
สวัสดีครับ ผมนายโยธิน นามสกุล สิงห์ชัย รหัส 521161071 วิชาเอกวิทยา
สวัสดีครับกับผมนายโยธิน กสิริรหัส 521161075 วิชาเอกวิทยาศาสตร์ครับ
สวัสดีครับ ผมนายสาธิตบัวผัดรหัส 521161011 วิชาเอกวิทยาศาสตร์ครับ
สวัสดีครับ ผมนายชวลิต คล่องใจ รหัส 521161023 วิชาเอกวิทยาศาสตร์ครับ
วันนี้นะครับเราจะมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องลาวาแลมป์เป็นการทดลองที่ใครๆก็ทำกันได้นะครับสำหรับการทดลองในวันนี้นะครับ เราจะนำของสองสิ่งที่ไม่สามารถเข้ากันได้นะครับ เช่นน้ำกับน้ำมันมาทำของเล่นที่สนุกสนุกนะครับ ใครๆก็ทำกันได้นะครับ
สิ่งที่ต้องเตรียมมีดังนี้นะครับ คือน้ำเปล่านะครับ น้ำมันพืช กระบอกตวง กรวย สีผสมอาหาร และยาเม็ดฟู่นะครับ
ต่อไปนะครับเป็นวิธีการทดลองนะครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ เราจะเทน้ำลงไปในกระบอกตวงก่อนนะครับ ประมาณ1 ใน 4 ส่วนนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เทน้ำมันพืชลงไปนะครับ ครับจะเห็นได้ว่านะครับน้ำนะครับ มีความหนาแน่นมากกว่าน้ำมันนะครับ น้ำจะอยู่ด้านล่าง และน้ำมันจะอยู่ด้านบนนะครับ แล้วต่อไปนะครับเราจะมาใส่สีผสมอาหารนะครับ นะครับต่อไปนะครับไฮไลท์ของเราอยู่ที่ยาเม็ดฟูกนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะเกิด ผลเป็นยังไงนะครับ
หลักการของลาวาแลมป์นะครับ ชิ้นส่วนเล็กๆที่เราใส่เข้าไปนั้นก็คือยาเม็ดฟู่นะครับ ที่ละลายน้ำแล้วทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ครับ
เราเห็นเป็นฟองอากาศที่ดันขึ้นนะครับ ก็คือสีผสมอาหารนะครับ มันจะลอยตัวจากด้านล่างครับ ขึ้นข้างบนนะครับ เป็นหยดสี และผิวด้านบนสุดนะครับ
ผิวของฟองอากาศนะครับ จะแตกตัวออก หยดน้ำสีจะตกลงด้านล่างนะครับ ด้วยความหนาแน่นของน้ำและน้ำมันที่มีความแตกต่างกันนะครับ เราจะเห็นได้ว่าของเหลวสีสวยในขวดนะครับ มีการเคลื่อนที่ไปมา จนหมดปฏิกิริยาของยาเม็ดฟู่นะครับ ที่ใส่ลงไปนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับเป็นของเหลวนะครับ มีการทำปฏิกิริยากันนะครับ ครับสำหรับการทดลองของเรานะครับ ก็จบลงแค่นี้นะครับ
Let's go.
SISTTAR. Sister. Baby, stop breaking my heart. Oh no. You heard me? No more next time. I hope you got that boy.
Hey girls,
It's gonna be alright.
hey boys,
Better make it right.
hey girls.
We got your back, got your back, got your back.
말하지 않아도 알 수 있다 했잖아. 내 맘 어떤지 넌 알고 있겠지. 그래서 믿고 참고 기다렸지. 혼자 두지 않겠다고 했잖아. 약속했었지. 손가락 걸어.